ผู้ชายคนนี้คือตำนานร็อกแห่งเมืองไทย ย้อนไปปี 39 วงดนตรีนามละอ่อนได้ถือกำเนิดขึ้น และสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์ Hot Wave Music Award ก่อนได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงพร้อมออกอัลบั้มแรก แต่สุดท้ายก็ต้องยุบวงเพราะพี่ตูนตัดสินใจไปเรียนต่อ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะมันหมายถึงการละทิ้งความสำเร็จที่เคยมี หลังจากตูนเรียนจบได้ไปลองเป็นสจ๊วตแต่เขาเจอว่านั่นไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการ เลยหวนกลับสู่เส้นทางดนตรีอีกครั้งหนึ่ง พร้อมตั้งวงใหม่ในนาม Body Slam สื่อถึงความตั้งใจที่จะทุ่มสุดตัวในทุกสิ่งที่ทำ แต่นั่นก็หมายถึงการที่พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ในฐานะวงที่เริ่มต้นจากศูนย์ ปี 45 เปิดตัวอัลบั้มแรกพร้อมเพลงแจ้งเกิดอย่างงมงายและอากาศ ต่อเนื่องด้วยอัลบั้มที่ 2 ที่มีเพลงฮิตอย่างปลายทาง ก่อนเข้าร่วมกับ Genie Record ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงขึ้น แต่ตูนบอดี้สแลมก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง มีเพลงระดับตำนานอย่างความเชื่อ นาฬิกาตาย ความรักทำให้คนตาบอด ชีวิตเป็นของเรา และอีกมากมาย ปัจจุบันบอดี้สแลมคือวงดนตรีที่ยืนหนึ่งในใจแฟนเพลงทุกยุคทุกสมัย และสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยหลายล้านคน เรื่องราวของพี่ตูนคือบทพิสูจน์ของการเดินตามเสียงหัวใจ ไม่ว่าจะต้องเจอความท้าทายมากแค่ไหน แต่ถ้าเลือกที่จะทุ่มสุดตัวในทุกสิ่งที่ทำก็สามารถสำเร็จได้อย่างแน่นอน